คนไข้เคยไปฉีด Filler จัดเต็มชุดใหญ่เลย คือใช้ Filler อย่างดีเลยนะ ปรากฏว่ามันเป็นลำที่บริเวณใต้ตาด้านขวานะ เป็นมา 2 ปียังไม่หายนะครับนะแล้วรู้สึกว่าหน้าอาจจะดูไม่ธรรมชาติ เราจะแก้ปัญหานี้ยังไง
หมอซี Doctor Inspire in Love Indy คุณหมอพ่อลูกสาม
ใครไปฉีด Filler แล้วดูไม่ธรรมชาติ หรือไปฉีดมาแล้วรู้สึกเป็นก้อนเป็นลำ ช่วยคอมเมนต์มาบอกใน TikTok หมอด้วยนะ ตอนนั้นปัญหาหลักๆ คือเรื่องอะไรเอ่ย
ใต้ตาดำอะค่ะ
ใต้ตาดำใช่ไหม
แล้วก็มีริ้วรอยนิดหน่อยค่ะ
แล้วเป็นยังไงบ้างหลังฉีด
มันจะบวมอะค่ะ เป็นข้างขวา
นะข้าง
ข้างขวาบวมกว่าข้างซ้ายอะค่ะ
แต่ว่าหลังจากที่เป็นก้อนตอนนั้นก็ยังไม่ได้ไปฉีดสลายใช่ไหมครับ
ไม่ได้ฉีดสลายค่ะ
นะก็โชคดีนะครับ ใครที่มีเพื่อนๆไปฉีด Filler ใต้ตาแล้วเป็นก้อนเตือนเพื่อนๆกันนะ อย่ารีบไปฉีดสลายหมอจะฉีดเฉพาะเคสที่เน่าที่ติดเชื้อเท่านั้นนะครับ เคสที่เป็นก้อนเนี่ยหมอจะไม่รีบฉีดสลาย เพราะว่าผิวเนื้อดีของเราจะโดนสลายไปด้วย แล้วมารู้จักหมอซีนี่เจอจากช่องทางไหนครับ
TikTok ค่ะ ดูอยู่ประมาณ 6 เดือนนะคะ คุณหมอให้ความรู้เยอะมาก มันน่าจะต้องมีการซ่อมผิวก่อน เพื่อที่จะได้ทำให้ผิวแบบแข็งแรงสมบูรณ์ แล้วถึงจะลง Filler ลงไปจริงๆอะค่ะ
นะก็หมอจะเน้นเรื่องของการซ่อมผิวชั้นบนเป็นหลักเพื่อแก้ปัญหาให้คนไข้นะครับ การซ่อมผิวชั้นบนนะครับ ใช้เทคโนโลยี Monopolar RF คลื่นความถี่วิทยุขั้วเดียว ใช้ในการซ่อมผิวให้แน่น หัวยิง ArBeaute ของเกาหลีกระจายพลังงานเป็นรังผึ้งทำให้คนไข้ไม่เจ็บมาก คนไข้ก็จะมาทำต่อเนื่องทุกปีนะ ถ้าเราซ่อมผิวชั้นบนให้แน่นจะประหยัดการฉีด Botox Filler อย่างคนไข้ก่อนหน้านี้ที่ฉีด Filler อย่างเดียวเนี่ยอัด 7 cc ใช่ไหมแสนกว่าบาท แต่วันนี้หมอฉีดให้คนไข้เนี่ยด้านขวาหมอใช้แค่1 cc แต่ Filler หมอใช้อย่างดีนะ หมอใช้ Belotero ของสวิตตัวท็อปของยุโรปเลย ราคาสูงกว่าเกาหลี แต่พอคนไข้มีวงเงิน Exclusive ประหยัดไป 40% นะ เห็นอะไรดีขึ้นทันทีหลังจากที่เราซ่อมผิวกับฉีดเสริมกระดูกขึ้นมาครับ
ผิวก็ดูแบบเด้งขึ้นนะคะ ก็ใต้ตาที่เป็นปูดๆมันดูมันเหมือนมันกลืนๆไปแล้วอะ
ดูแบบไม่ปูดแบบเดิมเลยใช่ไหมดีขึ้นไหมไอ้ที่ปูดๆเนอะหายเลยเนอะนะครับ
ไม่ปูดเหมือนตอนแรก ดีขึ้นค่ะดีขึ้นค่ะ
ตรงร่องฟันเคี้ยวตรงข้างจมูกกับอีกข้างหนึ่งที่มันบุ๋มอยู่เนี่ย องศาจมูกมันยกต่างกันไหม
มันยกขึ้นเลยค่ะ จมูกมันเด้งขึ้น มันเหมือนมันมีดั้งเด้งขึ้นมาอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ไหม นะบางคนจะงง เฮ้ยทำไมหมอฉีด Filler ตรงร่องฟันเคี้ยวแล้วจมูกมันพุ่ง ให้แก้ตรงร่องฟันเคี้ยวครับ หยอดแค่ซีซีเดียวครับ ระหว่างฉีด Filler อย่างเดียวกับซ่อมผิวก่อนแล้วค่อยดันจากกระดูกผลลัพธ์มันต่างกันยังไงครับ
ชอบแบบที่ มี ArBeaute
ซ่อมผิวก่อนใช่ไหม
เขาซ่อมผิวก่อน เพราะว่ามันดูตึง มันดูแน่น แล้วมัน Filler ที่มันลงไปเนี่ยค่ะ มันเหมือนมันเต็ม
สวยเลยเนอะ
พอดีสวยค่ะ ถ้า Filler อย่างเดียวมันก็บวมๆเป็นจุดๆอะค่ะ มันไม่ได้ทั่วหน้า แล้วหน้ามันไม่ได้กระชับอะค่ะดีมากเลยค่ะ เพราะว่าได้ทำแบบเต็มที่
เนอะ
ค่ะ
จ้ะโอเค ใครอยากดูรูปคนไข้จริงให้ add ไลน์ที่ลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ TikTok หมอ แล้วทักหาแอดมินหมอตอนนี้เลยว่า ขอดูรูปคนไข้จริง